นี่ละนี่ละ นี่แหละนี่แหละ
ถ้ามีห้องน้
อันนี้แหละคือที่ถูกต้อง <laughs>
อืม ทางเที่ยว
อืม เอ๊ เดี๋ยวสั่งกาแฟก่อนนะ
ไปกราบที่นี่ไปถามเนี่ย นอนปาก
อ้วน
นอนแล้ว
อืม
นอนปากซองเลยนะ ไง
อ๋อมีข้างในด้วย อ๋อห้องน้ำโอเค อุ้ย มอสสีส้มอันนี้เหมือนที่เอ่อเวียดนามเลยอะ
รักส่งให้ในกลุ่มใหญ่
อันนี้คืออะไรเอ่ย ห้องน้ำอ๋อ
โอเค
นี่
นี่มันนี่จะทางไหนมาครับนี่ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่มุมถ่าย
โอ้ย ทางแบบอย่าดูทางขึ้น
มือก็ได้
<laughs> อย่าถอยหลังไปตรงเอ้ย โอเค นี่มุมว้าย
มือก็ได้เยี่ยมทาง
มุมจากด้านบนนะทุกคน นี่ดูทางเดินค่ะ ต้องระวังนะจ๊ะ
ไปส่งให้คุณยืน
มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย
เราจะมองไม่เห็นนี่
เฮ้ย ไป เธอ ฉันกลัว ไม่กล้าเดินอ่ะ ไม่กล้าเดินไปตรงนั้นน่ะ แต่มีคนอยู่ตรงนั้นนะคะ